สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเผยรายชื่อร้อยหน้าสวยหน้าหล่อที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นการจัดอันดับประจำทุกปีนะครับสำหรับรางวัลร้อยหน้าสวยหน้าหล่อที่สุดในโลก จัดโดย TC Candler ล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมานี้ ทาง TC Candler ได้ออกมาเผยผลร้อยหน้าสวยหน้าหล่อที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็มาดูกันว่ามีดาราคนไหนที่ติดอันดับกันบ้างนะครับ เราก็มาเริ่มกันกับสาวที่มีใบหน้าสวยที่สุดในโลกกันก่อนนะครับ อันดับที่ แปดสิบเจ็ด จวีจิ้งอี อันดับที่ แปดสิบสี่ กูลี่นาจา อันดับที่ เจ็ดสิบสี่ หลินหยุน อันดับที่ สี่สิบเอ็ด ยาย่าอุรัญญา อันดับที่ สามสิบเก้า ติลี่เรอปา อันดับที่ สามสิบเจ็ด สอน ชนสอน อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด โจวตงอุย อันดับที่ สิบแปด คังซึนกิ อันดับที่ สิบหก ลอเรน อันดับที่ สิบสอง ยูชิอา อันดับที่ แปด อิมจินอา และอันดับที่ สอง ลิชาแบ็คพลิงนะครับ สำหรับคนที่ได้ครองอันดับที่หนึ่งก็คือ ยาเอล เซลเบียนะครับ คราวนี้ก็มาถึงร้อยอันดับหนุ่มหล่อที่สุดในโลกนะครับ อันดับที่ หกสิบเอ็ด ไบร์ท วชิรวิทย์ อันดับที่ ห้าสิบหก หวังเจียเอ๋อ อันดับที่ สี่สิบแปด แบมแบม ก็อตเซเว่น อันดับที่ สิบเก้า หวังอี้ป๋อ อันดับที่ สิบเจ็ด ปาร์คจีมิน อันดับที่ สิบห้า ลีแทยัง อันดับที่ สิบเอ็ด จางอี้ชิง อันดับที่ สิบ เปียงตาคอน อันดับที่ เจ็ด เซียวจ้าน อันดับที่ สี่ จอนจองกุ๊ก อันดับที่ สอง คิมแทฮยอง ส่วนอันดับที่ หนึ่ง ก็คือ เฟลิกซ์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับสาวสวยหนุ่มหล่อที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบ นะครับ ถูกใจคนไหนก็ ลองคอมเมนต์มาบอกมากล่าวกันได้นะครับ สำหรับอันดับที่เอามานี้ก็เอามาแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะดูเต็มๆร้อยอันดับว่ามีใครบ้าง ก็ไปติดตามชมกันได้นะครับ ในคลิปเต็มๆทาง TC Candler นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากกันพอประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ